สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของผมเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2 ปีก่อน ตอนนั้นพวกเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ที่ต่างจังหวัด เพื่อนผมชื่อเอก เป็นคนที่ชอบออกไปเที่ยวตามป่าตามเขา ชอบไปสำรวจอะไรแปลกๆอยู่เสมอ ช่วงนั้นมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับผีปอบในหมู่บ้านแถวแถวมหาวิทยาลัย เอกก็เกิดความสนใจอยากจะไปพิสูจน์ ผมเตือนเอกไปหลายครั้งว่าอย่าไปเลย มันอันตราย แต่เอกไม่ฟังเลยครับ บอกว่า เฮ้ย ผมแค่อยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แล้วไป สุดท้ายผมก็ใจอ่อนยอมไปด้วยกัน คืนนั้นพวกเราขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้านที่ว่ากัน มีผีปอบสิงสู่ หมู่บ้านเงียบมาก แทบไม่มีคนออกมาเดินเลย มีแค่เสียงหมาหอนเป็นระยะระยะ เอกจอดรถหน้าบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่าแก่และทรุดโทรม หลังนี้แหละ ที่เขาว่ากันว่ามีคนโดนปอบกินตาย เอกกระซิบ ผมรู้สึกขนลุกซู่ แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ เราเดินเข้าไปใกล้บ้าน มองลอดเข้าไปในหน้าต่าง เห็นข้างในมืดสนิท ไม่มีอะไรนี่หว่า ผมพูดด้วยความโล่งอก เดี๋ยวรอดูไปก่อน เอกตอบ ทันใดนั้นเอง เราก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในบ้าน เสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่าง เสียงดังกรุบกรุบแกรบแกรบน่าสยดสยอง นั่นมันเสียงอะไรวะ ผมถามด้วยเสียงสั่นเครือ ผมว่าเสียงคนกินอะไรสักอย่าง เอกตอบกลับมา สีหน้าเริ่มซีด เราตัดสินใจเดินอ้อมไปด้านหลังบ้าน ตรงนั้นมีหน้าต่างบานเล็กๆ ที่พอจะมองเห็นข้างในได้ เอกค่อยๆแอบมองเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาถึงกับพังงะถอยหลัง เฮีย ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกินอะไรบางอย่างที่แดงๆ เหมือนเครื่องใน เอกพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ผมไม่เชื่อสายตาตัวเอง พยายามมองตามเอกเข้าไปบ้าง ภาพที่เห็นทำให้ผมแทบเป็นลม ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่กลางห้อง แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอดีทำให้เห็นชัดเจนว่า เธอกำลังกินเครื่องในจริงๆ มีเลือดเปรอะเปื้อนเต็มปากเต็มคอ ไป ไปเดี๋ยวนี้ ผมร้องเสียงหลง พวกเรารีบวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องแทบไม่ติด ขับออกมาด้วยความเร็วสูงสุด หันหลังกลับไปมอง ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่หน้าบ้าน จ้องมองตามเราด้วยสายตาที่น่ากลัว หลังจากนั้นเอกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาดูซึมเศร้า ไม่ค่อยพูดค่อยจา ผ่านไปไม่นาน เอกก็เริ่มมีอาการป่วยแปลกๆ ผิวหนังเริ่มซีดเหลือง ตัวผอมลงอย่างรวดเร็ว ไปหาหมอก็ไม่พบสาเหตุ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากแม่ของเอก แม่ร้องไห้บอกว่า เอกอาการทรุดหนัก หายใจรวยริน ผมรีบไปที่บ้านเอก สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมแทบช็อก เอกนอนอยู่บนเตียง สภาพเหมือนคนใกล้ตาย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เอกจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า ผม หิว หลังจากนั้นไม่นาน เอกก็เสียชีวิตลงอย่างทรมาน หมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตด้วยอาการป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ แต่ผมรู้ดีว่าเอกโดนอะไร เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง จงอย่าประมาทกับสิ่งลี้ลับ และอย่าเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่เราไม่รู้ ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุกไทยแลนด์ แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า